โอเคยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Junior E.G.R ครับ วันนี้มาเล่นไอ้ War Thunder Mobile อย่างที่คุณเห็น รถถังเยอรมัน ใน tier ทาง tier 5 Panther D นะฮะ ปืนก็ขนาด 75 มิลลิเมตรความสูงสุดวิ่งได้ 55 กิโลเมตรต่อชั่วโมงถอยหลัง 4 โคตรอืด ถอยหลังอืดมาก ช่างมันเลยเป็นไร 14 แรงม้าน้ำหนัก 45 ตัน เบานะแต่ค่อนข้างถึก การป้องกันนี่ก็ ด้านหน้าหนานะแต่เห็นมันหนานี่ก็คือหนาป้อมนะป้อมมันหนามาก แต่ Panther F ป้อมหน้าอย่างบาง เนี่ยเห็นไหม ด้านหน้าอย่างบางบางกว่าแต่ปืนเนี่ยมันจะหมุนได้เร็วเพราะมันเบาไง ใช่แต่นี่มัน ก็ใช้มันถอยหลังช้าแล้วปืนหมุนช้าไง ข้อเสียมันคือถอยหลังช้าปืนหันช้าแต่ก็ได้มาดูความถึกที่เพิ่มขึ้นอ่ะ เพราะว่าไอ้ เกาะตัวรถด้านหน้ามันค่อนข้างชัน ยิงเข้าค่อนข้างยากแต่ข้างๆนี่คือบาง เจอบ้านี่ยิงเข้าไปคือระเบิดเหมือนกัน <laughs> โอเค ไปเล่นกันเลยดีกว่าว่ามันจะ บัดซบขนาดไหน ผมก็เป็นผู้เล่นที่แบบว่า ผู้เล่นที่ผ่านทางมานะ เป็นผู้เล่นที่ผ่านทางมา ก็จะแบบว่า หาเกมเล่นไปเรื่อยไม่มีเกมประจำอะไรอย่างนี้อย่างผมก็จะมี FOG หรือ FOC อ่ะFOG นั่นแหละก็จะเล่นอยู่สักพักนึง อยากรู้ว่ามันดึงดูดเราได้แค่ไหน ก็ดึงดูดเราได้ประมาณหนึ่งอ่ะแต่เมื่อก่อนอ่ะผมเล่นอยู่กับเพื่อนสองคน หลายปีก่อนเลยแหละมันจะมี เป็นเวอร์ชันนั้นมันจะ ตรงช่วงที่แบบว่าช่วงที่แบบ หลังอนิเมะเรื่องอะไรวะ ดาบพิฆาตอสูรน่ะมาแล้วมันมี skin ตัว คล้ายๆใน การ์ตูนดาบพิฆาตอสูรไง เมื่อก่อนมี skin เยอะนะมีเป็นร้อยเลยตัวหนึ่งอ่ะจะเป็นพวก หมวกเสื้อผ้าแล้วก็ดาบเอฟเฟกต์ต่างๆแต่เดี๋ยวนี้มันเหมือนตัดทอนออกไป แล้วจะโดนค่าลิขสิทธิ์แหละ เห็นว่า ไม่นานหลังจากนั้นก็หายไปเลย ช่วงนั้นได้เป็นปีไหนก็จำไม่ได้เหมือนกัน จะเพิ่งมาโฆษณาลง โฆษณาใน YouTube ว่าเอ้า เกมนี้มัน เกมเมื่อก่อนนี่นี่หว่าเล่นกับเพื่อนสองคนแล้วก็จะมีเกมนึง Overdog โอ้ยเนี่ยไม่เข้าแล้วบางทีมันเจอชันๆไม่เข้า แต่ถ้าเข้ามันก็จะระเบิดไปเลยไง โอ เค อันนี้กระสุนเจาะเกราะ โอ้โหรู้แล้วไม่เข้าอะไร นั่นมันยักษ์ไทเกอร์ <laughs> ว่าไม่เข้าอะไร ทำไม ยิงไทเกอร์ปกติก็เหมือนจะเข้าไปเลยนะ นั่นไง เออเนี่ยมันก็เข้าอยู่ เข้าแต่ไม่เยอะไง นี่ เรียบร้อยเลย <laughs> ยักษ์ไทเกอร์ มันเจาะเกราะ200เจาะเกราะ190เหมือนกับปืนเดียวกับไอ้เพนเทอร์แต่เพนเทอร์ทำไมมันเหมือนมีประสิทธิภาพมากกว่า อันนี้ไม่ทราบใครพอจะมีข้อมูล เดี๋ยวคุมกันเพื่อนกัน โอเคอากาศยาน ฮะ โอ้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 เรียบร้อย ไปตั้งอะไรไว้วะเนี่ย อ๋อ <laughs> เดี๋ยวนะแปลกๆโอเคโอเคเดี๋ยวปรับ ตัวก่อน อ๋อเออ มันไม่คุ้น ว่าอยู่อะไรมันแปลกๆเลย ขึ้นมาอะไรวะเนี่ย ยิงได้ไหมวะคิดว่า อันไหนบ้างที่เราพอยิงได้ไหม เออ ลงไปเลย เอาตายละคือทิ้งระเบิด แล้วเพื่อนกองกัน กระจุกกันอยู่ตรงนั้น โอเคมี ดีเตอร์เซปมาสองลำ ซูซูดะข้างบน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเข้าไป ยิงเขาได้หรือเปล่า ข้างหน้ามีคันหนึ่งอะอะไรไม่รู้ เราจะลองดูว่าถ้าพูดไปเล่นเกมไปก็จะเป็นยังไงเพราะ เกมที่ผมชอบจะมีเกมหนึ่ง Warhammer Tacticus ก็อยากเอามาเล่นให้ดูว่าเกมมัน เป็นยังไงสนุกไหม ว่า เชียร์น ไม่มีงบถึงการเล่นเกม Warhammer แท้ๆนะ ตายละ เจอ Panther เติม <laughs> แพนเทอร์สายเติม โอเค เมื่อกี้พูดถึง Warhammer นะ แต่เราไม่มีงบถึงขนาดนั้นแต่มันมีเกมให้เล่นก็ถือว่าเป็นอะไรที่ แก้ขัดไปได้นะ โอเค กดยิงไม่ทันนะกำลังเล็งอยู่ อันนี้ก็เล็งรอ เห็นไหม <sighs> เซ็ง เอาไปแล้ว thank you โอ้โหกระจุกกระอยู่ตรงนู้น เดี๋ยวนะ ลงนี่เลย ขอให้โดนแล้วกัน เนี่ยผมก็เล่นไม่ได้เก่งอะไรมากผมก็เข้าแบบบางทีก็เข้าโง่ คนอื่นอาจจะด่าผมโง่ได้แต่ว่านั่นแหละผมก็เล่นประมาณนี้ มันก็ ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ว่า ไม่ใช่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ช่วงอะผมเล่นบางช่วงผมก็ยิงได้แบบ อุ้ย ยิงได้แบบ10 คัน20 คันเกิน5 คันเกิน6 คันบ้างอะไรนี้ นี่ไงเรียบร้อยหนึ่ง อะไรมานะ ตัวตายไอ้บ้านอีกแล้ว ถอยก่อน อยู่ตรงนี้เหรอ ไปดิเพื่อน ถึกไม่ใช่เหรอเดี๋ยวนี้กำลังเปรี้ยวนี่ รุ่นนี้กำลังเปรี้ยวเลยอะไอเนี่ย <laughs> ไม่กล้าเข้าเลยอะเจอไอ้นั่นจออยู่นั่นนะ โดนยักษ์ไทเกอร์จ่ออยู่ เออเห็นแล้ว แตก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  เออใช้ความเร็วเป็นประโยชน์ <laughs> ใช้ความเร็วเป็นประโยชน์บ้าเอ้ย ถึงยิงโดนตีนตะขาบมันก็สวยก็แพ้อีกดี ก็โดนยิงระเบิดอีกดี <laughs> โอเคละ ก็พอแต่เพียงเท่านี้ละกัน เดี๋ยวเผื่อไปเล่นไอ เดี๋ยวเผื่อไปเล่นไอ โหมด เรือประจันบานนะ